สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้กิจวัตรประจำวันนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็พาอ้วนกับคุณแม่นะคะ มาเล่นฟุตบอลนะคะ มาผ่อนคลายนะคะ คลายเครียด ปล่อยให้เขาเออได้เป็นอิสระนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันของเขานะคะ วันนี้ก็ลมแรงมากๆเลยนะคะ ผลก็มาจากพายุนะคะ ก็ลมแรงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ปล่อยให้เล่นลูกฟุตบอลนะคะ เล่นลูกฟุตบอลท่ามกลางเออลมที่แรงนะคะ ดูอ้วนกอดลูกฟุตบอลอุ่นไหมครับ เล่นได้นะลูกอย่าเตลิดนะคะ บุญเหลือครับ นี่นะคะ ให้เล่นลูกฟุตบอลนะคะ ก็เล่นแป๊บเดียวค่ะ ไม่นานนะคะ ดูจากบรรยากาศแล้วก็ไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อน เห็นไหม ลอดท้องแม่อีกแล้ว <laughs> ลอดท้องแม่อีกแล้วค่ะ อ้วน ลอดท้องแม่สะเดาะเคราะห์นะคะ เพราะว่าทุกๆวันเราก็ต้องปล่อยเนาะ ปล่อยเขาได้เป็นอิสระนะคะ เขาจะได้ไม่เครียดค่ะ เตะบอลอะเตะเตะเตะ อุ้ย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 สะกิดบอลนะ เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เตะแล้วก็วิ่งเข้าหาแม่เนาะ อ้วน จะกลัวไปไหนเนี่ย กล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ ไปหาบอลอีกแล้ว เตะเลย หนูจะกลัวอะไรล่ะบุญเหลือ อุ้ย อุ้ย แม่ไปช่วยแล้ว เอา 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 แม่ไปช่วยเตะบอลหรือว่าไปช่วยอะไร เตะไปด้วยกินไปด้วยลอดท้องแม่อีกแล้วนะคะดู <laughs> ชอบ ชอบเล่นใต้ท้องแม่นะคะ ความสุขของอ้วนเหลือเลยนะจ๊ะ ก็เมื่อวานนี้ก็เมื่อคืนนะคะ เหมือนฝนจะตกก็ลงมานิดเดียวค่ะ ไม่พอเปียกต้นหญ้าของเราเลยนะคะ แห้งแล้งนะคะ เป็นลมพายุนะคะ ฝนไม่ค่อยลงเลยนะคะเมื่อคืน นี่พี่ควานก็ไปขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะคะ กลัวนางจะเตลิดนะคะ คุณแม่วงเดือน ให้พี่ควานไปปะเลาะนางมาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้นางเล่นอีกแป๊บเดียวค่ะ ได้กินด้วยได้เล่นด้วยนะคะ จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไม่เครียดจ้า ดูอ้วน อ้วนนี่คึกใหญ่นะอ้วน อ้วนน่าจะเริ่มชินกับการเล่นลูกฟุตบอลลูกใหญ่นี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาไม่ชินเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเล่นบ่อยขึ้นก็น่าจะชินแล้วนี่นะคะ น่าจะชินขึ้นบ้างค่ะ <laughs> แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะอ้วน เล่นแค่ สี่ห้านาทีพอนะคะวันนี้ เห็นไหมคะ เห็นลมได้ยินเสียงลมไหมก็แรงอยู่นะคะลม ลมแบบนี้มันไม่ถูกกันกับช้างหรอกค่ะ <laughs> แต่ถ้าผูกไว้ที่กกหลักแล้วก็ลมพายุอะไรยังไงก็ไม่มีหวั่นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือปล่อยแบบอิสระนะคะ ก็ต้องมีหวั่นกันบ้างนะคะ กลัวช้างของเราจะหนีลมนะคะ จะวิ่งเตลิดนะคะ อืม ดูเออ อุ๊ อุ๊ อุ๊ย <laughs> อุ๊ย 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 ติดใจบอลแล้ว อืม ลอดท้องแม่อีกแล้วนะคะ ดู แม่ไม่ยอมให้ลอด มุนอุ้ยปุ้ยนะคะ มุนอุ้ยปุ้ย แม่ก็คึกเหมือนกันนะเนี่ย แม่วงเดือนเนี่ย ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย คุณแม่นี่ แกนนำนะ แกนมัน เอ้ย แกนนำพันธมิตร <laughs> แกนนำพาลูกหนีหรือเปล่า อ้วน อ้วนเก่งมากเลยอะ อ้าวนำทางแม่ แม่ไปเตะเลยแม่ แม่ไม่ยอมเตะนะคะ นางวิ่งตามลูก เป็นห่วงลูกนะคะ ลอดท้องแม่อีกแล้วจ้า โดนจ้า ดูซิว่าดื้อหรือไม่ดื้อ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาลอดท้องเฉยเลยอะ อ้วน ช้างอ้วนติดแม่นะคะ คุณแม่ก็ติดลูกอยู่เหมือนกันนะคะ อืม วนไปวนมา อุ้ย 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 วิ่งใส่ลูกบอลแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้ คุณแม่เริ่ม เริ่มเล่นแรงขึ้นแล้วนะคะ ดูเสียงนางนะคะ ฟังเสียงนางค่ะ โอ้โห เสียงนี่แม่ <laughs> น่าจะพอแล้วมั้งเนาะ พอแล้วแหละ เออ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ควานเข้าไปจับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปผูกไว้ที่กกหลักแล้วนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เออ บรรยากาศมันไม่เต็มใจด้วยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ปล่อยช้างแบบอิสระมันก็ทำให้ยากแก่การควบคุมนะคะ เราปล่อยเขาแล้วเดี๋ยวถ้าเขาหนีไปนี่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเสมอไปนะคะ แล้วก็ดูสถานการณ์มันไม่ค่อยจะดีแล้วก็พอนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะไปผูกไว้ พรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ อืมบุญเหลือคุณแม่วงเดือนแล้วก็พี่ขวานทั้งสองคนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้แม่ควานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ